ทำไมต้องปลูกผักออร์แกนิก เนื่องจากในปัจจุบันผู้บริโภคหันมาสนใจสุขภาพมากขึ้น เน้นปลูกผักที่ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก จากขี้วัวขี้ไก่ของชาวบ้านนำมาหมักเองเพื่อบำรุงดิน ทางฟาร์มได้ใส่ใจตั้งแต่เพาะเมล็ด ปลูก การจัดการดูแล จนไปถึงการเก็บเกี่ยวและส่งต่อไปยังผู้บริโภค ผักออร์แกนิกยังช่วยให้คนปลูกมีสุขภาพดีขึ้น ปลอดภัย เพราะไม่ได้ใช้สารเคมีทุกชนิด ในการจัดการด้านโรคและแมลงนั้น กระทำแบบปลอดภัย เช่น การฉีดน้ำส้มควันไม้ การทำน้ำหมัก อี เอ็ม น้ำหมักผักสลัด จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต่อไปในอนาคตผักออร์แกนิกเป็นผักที่คนรุ่นใหม่ต้องได้กินแน่นอน หากจะกินผักสลัดออร์แกนิกต้องขึ้นมาเขาค้อ